หวัดนครพนมนะครับเพิ่นก็ได้มอบสิทธิทำกินในที่ดินนะครับและส่งมอบโถสุขภัณฑ์ให้ผู้สูงอายุในตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกครับ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับเพิ่นก็ได้เป็นประธานมอบสมุดประจำโตให้ผู้ได้รับคัดเลือกให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติหรือป่าห้วยศรีคุณนะครับพร้อมทั้งในงานนี้นะครับเพิ่นก็ได้ส่งมอบโถสุขภัณฑ์ปันสุขลูกนางปลอดภัยห่วงใยผู้สูงอายุโดยมีปลัดจังหวัดนครพนมนายอำเภอนาแกเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดนครพนมนะครับพร้อมทางประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครพนมสหกรณ์จังหวัดนครพนมท้องถิ่นอำเภอนาแกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้งนะครับพร้อมทั้งกำนันตำบลบ้านแก้ง ผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากนะครับโดยในงานนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้กล่าวแสดงความยินดีนะครับว่าท่านและครอบครัวสามารถทำประโยชน์อยู่และอยู่อาศัยในที่ดินของรัฐได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยความสบายใจและต่อจากนี้ไปท่านจะมีความมั่นคงในการถือครองที่ดินนะครับส่งผลให้มีความมั่นคงในการลงทุนและประกอบกิจการเป็นโอกาสในการสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มผลประโยชน์และยกระดับคุณภาพชีวิตของท่านและครอบครัวให้ดีขึ้นดังนั้นเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ตามกฎหมายก็ขอให้ท่านได้ศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับข้อกำหนดรวมทั้งเงื่อนไขที่จะต้องถือปฏิบัติที่ปรากฏในสมุดประจำตัวโดยเคร่งครัดครับ
ค่ะส่วนทางด้านของนายวิภาสโอวาทจรุนจิตนะคะเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมค่ะเพิ่นก็บอกว่าการดำเนินงานตามนโยบายคทช.ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมนะคะโดยคณะอนุกรรมการการจัดที่ดินภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเพิ่นก็แจ้งให้คทช.จังหวัดนครพนมได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนในลักษณะแปลงร่วมในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินั่นก็คือป่าห้วยศรีคุณนะคะท้องที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมค่ะปีงบประมาณ 2565 นะคะซึ่งทางคทช.จังหวัดนครพนมได้มีมติเห็นชอบรายชื่อผู้ครอบครองที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าห้วยศรีคุณท้องที่ตำบลบ้านแก้งได้รับคัดเลือกให้ทำประโยชน์ในที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติดังกล่าวนะคะจำนวน39ไร่41แปลงเนื้อที่ร่วมประมาณ333ไร่ค่ะ2งาน33ตารางวาจากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะพร้อมกับคณะเพิ่นก็ได้ส่งมอบโถสุขภัณฑ์ตามโครงการโถสุขภัณฑ์ปันสุขลุกนางปลอดภัยห่วงใยผู้สูงอายุเพื่อให้ครอบครัวผู้สูงอายุที่ยากจนนะคะได้รับการเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์แบบนั่งราบเพื่อลดอุบัติเหตุจากการลื่นล้มการลุกในห้องน้ำให้กับผู้สูงอายุนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและก็เป็นการยก ยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุที่ยากจน ในการจัดทำโครงการเทื่อนี้นะคะ มีผู้สูงอายุที่ผ่านการสำรวจ ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการซ่อยเหลือประชาชนตำบลบ้านแก้ง จำนวน 63 รายนำกันค่ะ สำหรับโครงการโถสุขภัณฑ์ปันสุข ลุกนั่งปลอดภัยห่วงใยผู้สูงอายุ
ครับ
จังหวัดนะคะ เพิ่นได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่ามอบโถสุขภัณฑ์ทั้งจังหวัดไว้ที่ 2,000 ชุดนำกันค่ะ ให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปี ซึ่งขณะนี้นะคะ เพิ่นก็ได้ดำเนินการเกินเป้าหมายไปแล้วนะคะ โดยความร่วมมือเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน
ครับ
ซึ่งในระยะต่อไปนะคะ จังหวัดเพิ่นก็จะมีการต่อยอดโครงการดังกล่าวนะคะ โดยจะมีการสร้างห้องน้ำเพื่อเป็นการซ่อยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ยากไร้ และกับผู้ที่ด้อยโอกาสนำค่ะ
ครับ